คุณผู้ชมครับแขกรับเชิญวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราพูดคุยกันผ่านซูมนะครับเป็นเด็กน้อยเสียงดีมากๆแล้วก็กำลังดังมากๆในโลก TikTok นะฮะ
อ้าว ครับ ครับ นี่ เขาบอกว่าเป็นอีกหนึ่งดาว TikTok คนใหม่
ถูกถ้าหากว่าคุณพิมพ์นะฮะคำว่าน้องเบอร์ดี้ปุ๊บน้องจะขึ้นมาเลยนะฮะ
ครับ นี่
ร้องเพลงฝรั่งคุณเอ้ยทานโทษสำนงสำเนียงได้หมดเลยอ่ะเฮ้ยสุดยอดแล้วเสียงใสมากๆนะฮะเดี๋ยวพูดคุยกันเลยนะฮะตอนนี้พร้อมแล้วน้องเบอร์ดี้เด็กชายนพรุตกฤษฎีนะครับ
อ่า ครับ ครับผมอยู่กับคุณครูนะฮะคุณภูมิแล้วก็ครู
อ่ะสวัสดีครับ
ดีค่ะ
ป้อสวัสดีครับ
ดีครับ
อันนี้เป็นคุณครูของน้องที่นั่งอยู่
ครับ
ใช่ค่ะ
ข้างๆน้องนะฮะ
คุณครูครับน้องเบอร์ดี้ครับได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับ
ชัดเจนครับ
ชัดเจนค่ะ
โอเคอ่ะเริ่มก่อนเลยตอนนี้น้องเบอร์ดี้เรียนอยู่ที่โรงเรียนอะไร
อ่า ครับผม
ก็เรียนโรงเรียนอยู่ที่อนุบาลหนองบัวเทพวิทยาคมครับจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ครับอายุเท่าไหร่แล้วครับลูก
อ๋อ
อายุสิบเอ็ดค่ะ
อ๋ออายุสิบเอ็ดแล้ว
อายุสิบเอ็ดเนาะ ข้างหลังนั้นชื่อวงหรือเปล่าประถมวาไรตี้อ่ะ
ใช่ค่ะชื่อ
อันนี้อัน
อ๋อประถม
วง
นี้อันนี้โลโก้ครับโลโก้ปฐมวาไรตี้แบนด์ครับแบรนด์ของเรา
วาไรตี้แบนด์เนี่ยเหรอฮะ
ครับผมผมเนี่ยผมได้เห็นใน
อ๋อ
TikTok เนี่ยคลิปของน้องร้องเพลงเนี่ยจะมาจากของครูภูมิป่ะใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ครูภูมิเป็นคนลงแรกๆเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนตอนตอนที่ลงตอนแรกเลยเนี่ยครูครูคาดหวังไหมว่าแบบ
อ๋ออ๋อ
feedback จะแบบรุนแรงขนาดนี้
ก็เห็นแววน้องแล้วก็คิดว่าอยากจะให้แบบคาดหวังก็คาดหวังอยู่ครับแต่ไม่รู้ว่าจะได้ถึงขนาดนี้ก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
เอาเอาจริงๆคือน้องเนี่ยเป็นนักร้องของโรงเรียนหรือว่ายังไงฮะคือหรือว่าครูภูมิไปเห็นแววได้ยังไงว่าน้องเบอร์ดี้เนี่ยร้องเพลงได้ดี
เออ
ก็น้องบอดี้เป็นตั้งแต่เห็นตั้งแต่ป สาม นะครับป
อ่าครับ
สามคือน้องบอดี้เนี่ยนั่งเรียนศิลปะอยู่ดีเขาร้องเพลงขึ้นมาผมก็นั่งอยู่ข้างๆเอ้าทำไมเสียงดีอยู่ดีร้องเพลงขึ้นมาก็เลย
อ่า อ่า อ่าอ่า
อ่ะเดี๋ยวเย็นนี้มาหาครูผมก็เลยเนี่ยครับมาอัดเพลงนี้เลยวานิลา
อ๋อเหรอ อันนี้เป็นเป็นคลิปแรกเป็นคลิปแรก
เออ
คลิป
ที่
ใช่ค่ะ
เริ่มทำด้วยกัน อันนั้น
ใช่ครับใช่ใช่
นี่คือนานหรือยังฮะ
สามปี
สามปีแล้ว
สองปีสองสามปีครับใช่ครับ
เออน้องเบอร์ดี้ครับพอกระแสตอบรับแบบว่าคนชอบเรามากๆเลยเนี่ยเรารู้สึกยังไงอะลูก
อ๋อ
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่มีคนเข้ามาดูเยอะมากรู้สึกตื่นเต้นมากตอนนั้นคาดหวังไว้เหมือนกันค่ะว่าจะ คนดูเยอะไหมวันแรกหนึ่งล้านวันที่สองสองล้านค่ะตื่นดีใจมาก
ครับ เออ
เออตอนตอนนี้เริ่มตอนนี้เริ่มมีแบบมีเม้นต์แบบขอเพลงมั้งยัง
เยอะนะ
ก็มีเยอะเหมือนกันค่ะ
เยอะเลย
เยอะเลยใช่ไหมโอ
เหรอโอ้เยอะเลยอ่ะเออเออ้เออเออ
โอ้แล้วอย่างนี้สามปีที่เราลงคลิปมาจนตอนนี้เนี่ยจริงๆจะบอกเป็นดาว TikTok ก็พูดได้แล้วล่ะเพราะว่าแฟนคลับก็น่าจะเยอะแล้วมันเป็นยังไงบ้างชีวิตตอนนี้เปลี่ยนแปลงไหมเวลาไปเดินข้างนอกมีคนเข้ามาขอถ่ายรูปมีคนจำเราได้ไหมฮะ
ครับ
คนจำได้อย่างเช่น เพื่อนเพื่อนๆที่อยู่โรงเรียนพวกน้องๆอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็จะแบบ
เออ
พี่เบอร์ดี้สวัสดีค่ะพี่เบอร์ดี้นักร้องดาว TikTok อะไรประมาณนี้ค่ะ
เออเป็นดาว TikTok ไปแล้ว
เออเออครูตอนนี้เนี่ยคือครูภูมิก็ดูแลเรื่องของของดนตรีใช่ไหมฮะเล่นดนตรีให้กับน้องเบอร์ดี้ร้องนะครับแล้วครูป้อล่ะฮะคุณครูป้อดูแลส่วนไหนครับ
ใช่
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องการแสดงครับ
ครับ
ก็คือน้องเบอร์ดี้ครับก็เริ่มแรกก็ร้องเพลงเนี่ยแหละครับคราวนี้ผมเห็นแววว่าน้องเนี่ยมีความสามารถในเรื่องของการแสดง
ครับ
ผมก็เลยจับน้องนะครับ ไปเล่นหนังสั้นนะครับ ไปทำคลิปวิดีโอที่ช่องของผมนะครับ
อา
ช่องครูป้อครับ ก็มี
อ๋อ
มีคนดูก็เจ็ดเจ็ดเจ็ดสิบกว่าเจ็ดเจ็ดร้อยกว่าล้านไม่ให้เจ็ดล้านกว่านะครับ
เจ็ดล้าน
บางคลิป
โอ้
กว่า
ก็สอง
โห
ครับบางบางคลิปก็สองล้านกว่าวิวครับสามล้านกว่าวิว
โอ้โฮ ครับ
เหรอเดี๋ยวนะมีมีมีทั้งช่องครูภูมิครูป้อ
ครับผม ใช่ครับ
แล้วเบอร์ดี้มีช่องตัวเองยังลูก
ยังเลยค่ะ
อ๋อ
<laughs> เอาเมื่อไหร่มีช่องของตัวเองอ่ะ
นี่ ขนาดไปอยู่แค่ข้อช่องของครูภูมิกับครูป้อนนี่คือยังยังมีคนเป็นแฟนคลับเยอะขนาดนี้เลย
เออ นั่นน่ะสิเมื่อไหร่มีช่องตัวเองอะลูก
มีแล้วไหมเหรอ TikTok
อ๋อใช่ค่ะ TikTok มีแล้ว
มียัง TikTok มีแล้ว
มีแล้ว
ค่ะ
อ๋อมีแล้วเนาะ
อ๋อมี TikTok ของตัวเองแล้ว
อ๋อคนก็ไปตามได้เหมือนกันใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เออตอนตอน
แล้วก็มีช่อง YouTube นะครับ ช่องประถมวาไรตี้ ช่องนี้ก็จะเป็นรวมความสามารถของเด็กๆของโรงเรียนอนุบาลหนองบัวทุกอย่างครับ
อ๋อ
แล้วก็อำเภอหนองบัวทุกอย่างอยู่ในช่องนี้ด้วยครับ
นี่ตามกันได้
แสดงว่าประถมวาไรตี้นี่คือเป็นเด็กๆเล่นดนตรีกันเองเหรอครับคุณครู
จะเป็นทั้งกิจกรรมเล่นดนตรีแล้วก็มีแสดงหนังแล้วก็กิจกรรมของโรงเรียนหลายๆอย่างครับก็จะมีถ่ายวิดีโอเอามาลงเช่นแสดงแสดงละครหนังสั้นแล้วก็เล่นดนตรีด้วยนะครับ
อ๋อเป็นความสามารถของน้องๆที่โรงเรียนนี้
อ๋อ
ใช่
ทั้งหมดเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ก็คือประถมวาไรตี้ไปติดตามกันได้ทั้งใน
ค่ะ
Facebook แล้วก็ YouTube นะครับผมเอาแต่พูดถึงน้องเบอร์ดี้คือตอนนี้มีทั้งครูภูมิแล้วครูป้อคอยผลักดันคือ
ครับ
ตอนนี้จากมุมมองของคุณครูคิดว่าจะผลักน้องไปจนถึงเบอร์ไหนคือหมายถึงว่าจะช่วยกันไปจนถึงได้เป็นนักร้องมืออาชีพนักแสดงมืออาชีพหรือว่ายังไงฮะ
ก็ จริงๆแล้วนะครับอย่างตัวผมเนี่ยผม ตอนแรกอยากเป็นศิลปินแต่นี้ปุ๊บผมคิดว่าถ้าเราเป็นศิลปินเราอาจจะเป็นศิลปินได้แค่คนเดียวถูกไหมครับแต่ว่าถ้าเราเป็นครูเราสามารถปั้นศิลปินได้เป็นร้อยเป็นพันเพราะฉะนั้นความคาดหวังของผมก็คืออยากจะให้น้องบอดี้เนี่ยได้เป็นศิลปินตามที่ผมคาดหวังตั้งใจไว้ครับ
ครับ อา อา
เอ่ อน้องเบอร์ดี้ครับรู้สึกยังไงที่คุณครูเขามองเห็นความสามารถของเราแล้วก็จะผลักดันเราให้แบบขึ้นไปสู่ดวงดาวอ่ะ
ค่ะ
อืม
เออรู้สึกยังไง
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่คุณครูทั้งสองท่านได้สนับสนุนหนูหนูรู้สึก ภูมิใจตัวเองมากค่ะ
ครับ
เออเอาแล้วตอนนี้น้องเบอร์ดี้ความฝันเลยจริงๆอยากเป็นนักร้องหรือว่านักแสดงมากกว่ากันตอนนี้แต่จริงๆคือความสามารถที่เห็นนี่คือก็น่าจะเป็นได้ทั้งทั้งสองแล้วนะ
ก็
เออ
อ่า
เออ
ไม่เป็นไร
ก็อยากจะ ไปทั้งสองทางเลยค่ะเพราะว่ามันดีไปหมดเลยนักร้องด้วยก็ดีนักแสดงด้วยก็ดีค่ะ
อืม
ชอบอะแหละเนาะชอบคุณครูฮะน้องเบอร์ดี้เนี่ยโอเคเราเรารู้แล้วว่ามีความสามารถในการแสดงแล้วก็ร้องเพลงนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย
เออ
เอ่อชีวิตปกติของเขาเนี่ยเขาเป็นวัยซนเหมือนเด็กๆทั่วไปไหมเป็นยังไงบ้างปกติแล้วซนหรือเปล่า
ถามคุณพ่อเลยครับ
อย่าอย่าให้พูดเลยครับ เพราะว่าตอนนี้เขาอยู่กับผมครับ ผมก็ดูแลใส่ชั้นป ห้าครับ ก็ก็อย่างนี้แหละครับ ดื้อครับซนครับตามปกติของเด็กครับ
ตามภาษาเด็ก
นะ
ไอ
ปกติตามช่วงวัยของเขา
ครับผมแต่แต่เขาแต่เขาดีอย่างหนึ่ง
ไอเราไอเราก็ฟังว่าอย่าพูดเลยครับ
ครับเขามีความรับผิดชอบครับ
แต่
สิ่งที่เขามีนะฮะแล้วก็เขาเป็นเด็กดีครับ
อ่า
แล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนตลอด
อืม
นี่คือสิ่งที่เขามีครับ
อ่าก็ก็ซนตามวัยเนาะ
อ่า
ครับผมซนตามวัยครับ ปกติครับ
ไม่ได้ไม่ได้ดื้อมาก
ก็ ก็ในระดับหนึ่งเลยครับ
อ่ะ
อ้าว
ไม่ได้ดื้อมากในระดับหนึ่งเออ
ไหนบอกว่าไม่อยากจะเล่าไงครู
ไม่อยากจะเล่าครับ
<laughs>
ไม่อยากจะ
เผาตะเกียบ
ไม่อยากจะเผาตรงนี้ครับ
ไม่อยากจะเผา
ถ้าพูดถึงในวงเนี่ยฮะน้องเบอร์ดี้นี่ถือว่าเป็นหัวโจกแล้วยังครู
อ่าในหัวโจกยังยังมีอีกหลายคนนะครับ
ยังมีอีก
มี
มีแสบกว่านี้นะ
น้องเคฟเองนะครับ น้องเอนะครับ น้องเอไม่หมดนี่นี่เราก็ช่วยกันปั้นขึ้นมานะครับ
ครับ เออ เพราะจริงๆในประถมวาไรตี้เองเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นช่องที่คือมีน้องๆจากโรงเรียนนี้หลายคนนะฮะที่เป็นทั้งนักดนตรีด้วยแล้วก็มาร่วมทำกิจกรรมด้วย
ครับ ครับ
แล้วคือต้องบอกว่ากลุ่มเนี้ยหรือว่าช่องเนี้ยก็คือรวมดาวของโรงเรียนนี่แหละ
เออ
แสดงว่านอกจากน้องเบอร์ดี้แล้วก็มีอีก
มีอีก
ครับผมมีอีกครับ
ใช่ค่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีปั้นคนต่อไปน่าจะเป็นใครต่อจากเบอร์ดี้อะคุณครู
อันนี้ก็ยังไม่รู้ค่ะ
ตอนนี้ก็ลองเลงอยู่ครับเลงอยู่
อ๋อยังไม่รู้
เลงอยู่
เบอร์ดี้ก็ยังไม่รู้นะ
เลงอยู่เนาะ
คุณครูแต่งเพลงให้
เอาเบอร์ดี้ก่อนตอนนี้เบอร์ดี้ก่อน
เอาไปที่ไปให้สุดก่อนเอาไปให้สุดก่อน
เอาเบอร์ดี้ก่อน
อ๋อเอาเบอร์ดี้ให้สุดก่อน
อ๋อเอาเบอร์ดี้ให้สุดก่อนอ่ะ
คุณครูแต่งเพลงให้เบอร์ดี้ร้องด้วยเหรอครับ
ครับผม
ใช่ครับ
เห็นบอกว่ามีมิวสิกวิดีโอด้วย
เป็นชื่อว่า ใช่
ใช่ครับ
คิดถึงแต่เธอ
เหรอเหรอพอพอจะร้องโชว์ให้เราฟังหน่อยได้ไหม
อ๋อ ครับผม
อ๋อได้ค่ะ
อ่า
ครับ
เช้าวันจันทร์ฉันก็นั่งมองเมื่อทุกวันคืนคิดถึงก็เพียงแต่หน้างามงามฉันก็รำพึงแต่ใบหน้าเธอ นี่ค่ะ
เฮ้ย
ร้องไปเรื่อยๆลูกร้องไปเรื่อยๆไหนๆก็ได้โปรโมทแล้ว
เออเอ้ยไม่เนี่ยเนี่ยแล้วแล้วเขาน้องเขามี เอ็ม วี แล้วด้วยแล้ว
วันอังคาร
โอ้
ฉันก็เอะ
เอาเอาท่อนฮุกเลยท่อนฮุก
ลืมลืมลืมเนื้อค่ะ
ท่อนฮุกเลยลูก ท่อนฮุกเลยวันอาทิตย์เลย ไหนไหนท่อนฮุกร้องว่ายังไงเพลงนี้
นั่นแหละ
จำได้ไหมท่อนฮุก
สนุก
ท่อนฮุก ถ้าถามว่าฉันนั้นจะรักเธอมากน้อยสักแค่ไหนตอบได้ทันใดเม็ดทรายทั้งโลกมันยังดูน้อยกว่า
เออ
ถ้าถามว่าฉันนั้นจะรักเธอให้เท่ากับท้องฟ้าตอบไปเลยว่าท้องฟ้าแค่นี้มันยังดูน้อยไปถ้าฉัน
ต้องขออยู่ไปนาน
ไปนานๆแล้วเธอจะเบื่อไหม
<laughs> มีจังหวะนึกเนื้อด้วยอ่ะ
เออเออ
ไม่ได้ร้องนานครับไม่ได้ร้องนาน
ใช่ค่ะ
สามปี
เอ้ยแต่ว่าโดย
เพลงนี้เป็นเพลง
สองปีจะสามปีแล้ว
ใช่ค่ะ เพลงนี้เหมือนเป็นเพลงที่
เออ
หลังจากได้ cover เพลงคนอื่นๆ แล้วก็มีเพลงแต่งขึ้นมาตอนป
ครับ
สาม ค่ะ ด้วยความที่มันนานมากแล้ว
อ๋อก็ลืมเนื้อไปบ้าง
จำเนื้อเลยก็
อ๋อไม่
อ๋อ
ลืม
เป็นไร
เพราะว่าเออเราอาจจะร้องหลายเพลงอะนะแต่ว่าโดยพื้นฐานแล้วฟังเสียงน้องอะพื้นฐานเสียงน้องดีนะ
เพลงน่ารักดีอ่ะชอบ
เออ
ส่วนตัว
เอ็ม วีนี่น่ารักมากเลยครับ
อะไรนะครับ
รวมดาวเลยครับอันนี้รวมดาว
ได้ได้แต่ส่วนตัวผมชอบตอนน้องร้องเพลงฝรั่งนะ
อ๋อ เออ
ครับ
ร้องแบบเสียงใสมากเลยอ่ะ
อืม ร้องชา
มันมีมันมีเพลงไหนพอจะร้องได้ไม่เกินเจ็ดโน้ตไหมลูก
เออเพราะกลัวเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ
อ๋อ
ไหนลองโชว์ทีนิดนึงเอาแค่
โอเคค่ะ
อ่าหกโน้ตพอนะ
Well, I still remember how
พอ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 
เออเออ
ดูเลย
เห็นลิขสิทธิ์
ติดลิขสิทธิ์ได้
น้องบอก ยังไม่ถึงยังไม่ถึงไหนเลยแต่ว่าโดยเนื้อเสียงอะโอเค
หกโน้ต
อย่างนี้แสดงว่าน้องอะก็คือมีความสามารถคือร้องได้ไทยก็ได้เพราะ
ใช่
สากลก็เพราะด้วยเหมือนกัน
เบอร์ดี้ลูกเบอร์ดี้ใช้วิธีไหนในการจำเพลงภาษาอังกฤษนะครับ
ก็ เราฝึกร้องตามค่ะ แล้วเราก็ลองร้องจำจำดู ลองปิดเราเราลองไม่ดูเนื้อแล้วลองร้องตามก็ ร้องได้ค่ะ
ใช้จำคำเอาอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้เก่งจังเออ
ตามคำเอาค่ะ
ไม่ได้เขียนเป็นคาราโอเกะภาษาไทยอย่างนี้ใช่ไหม
เป็น
บางครั้งก็มี
เออเก่งเก่งเก่งมาก
อ๋อ แล้วมีศิลปินคนไหนนักร้องคนไหนที่เป็นแรงบันดาลใจหรือว่าคนที่แบบเฮ้ยคนนี้ไอดอลหนูไอดอลไอคอนหรือชอบมีไหมฮะ ของเบอร์ดี้
คนที่เป็นไอดอลสำหรับหนูเลยก็ พี อาร์ ไอ โฟร์ อี ค่ะ
อ่า
อ๋อ โฟร์อีฟ
ไอ โฟร์ อีฟ นะฮะเออ
เออเออเออก็เป็นเป็นเด็กรุ่นใหม่นะ
ครับผม
เออโอเคน่ารักมากๆเลยคุณครูฮะเดี๋ยวอนาคตเราน่าจะได้เห็นคอนเทนต์อะไรของวงประถมวาไรตี้บ้างครับ
ครับผม
ก็จะมีอะไรเรื่อยๆต่อไป
ก็ต่อไปก็จะมีหนังสั้นนะครับมีกิจกรรมอาจจะมีการร้องเพลงนะครับแล้วก็จะมีการแข่งขันในช่วงศิลปหัตถกรรมนี่แหละนะครับนักเรียนของเราเนี่ยกำลังจะส่งเข้าแข่งขันในศิลปหัตถกรรมนะครับอาจจะไปถึงระดับภาคระดับชาติก็อาจจะเป็นไปได้ครับก็อยากให้ทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามนะครับช่องเราประถมวาไรตี้ด้วยกันด้วยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำจะทำคลิปตอนที่น้องไปแข่งศิลปหัตถกรรมด้วยครับแล้วเรา
อ่าใช่ใช่ใช่
จะจะเริ่มแข่งเมื่อไหร่ฮะวันไหนเอ่ยจะได้ตามกันถูก
อ๋อ จะได้รอติดตามดูกัน
ก็ จะแข่งรอบกลุ่มนะครับประมาณวันที่สามที่สี่นี้นะครับแล้วก็ไปแข่งระดับเขตนะครับน่าจะประมาณเดือนพฤศจิกานะครับแล้วก็ไประดับภาคประมาณเดือนธันวามกราครับ
ครับ อ๋อ โอ
อ่าตามกันอย่าง
้
ถ้าไปได้นะครับไม่รู้จะไปได้หรือเปล่า
ต่อเนื่อง
อ่าอ่าแต่ว่าเป็นกำลังใจให้นะฮะให้ทั้งคือทั้งประถมวาไรตี้ครูภูมิครูป้อแล้วก็น้องเบอร์ดี้ด้วยนะฮะเพราะว่าจริงๆเห็นแววว่าจริงๆก็ทั้งครูแล้วก็ศิษย์ก็
ครับ
ครับ
ช่วยกันผลักดันกันมาด้วยกันนะฮะ
เออ เอาหน้าเด็กมีพรสวรรค์เนอะเราต้องดันไปให้สุดนะครูนะ
ครับ
ครับอ่าขอบคุณมากทั้งสามคนขอบคุณมากครับ
เป็นกำลังใจให้นะครับผม
ครับสวัสดีครับ
เป็นกำลังใจให้ทั้งสามท่านนะฮะขอบคุณครับอ้าวไปติดตาม
ค่ะ
ครับ
การประถมวาไรตี้ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับผม โอ้น่ารักก็เป็นน้องๆรุ่นใหม่นะฮะที่มีความสามารถ
ครับ ใช่
ซึ่งจริงๆ เด็กยุคนี้เกิดมากับอินเทอร์เน็ตเนี่ยผมรู้สึกว่า เออดีนะนอก